มาค่ะ พาย่างเข้าป่านะคะ
กำลังออกเขียวเหี่ยวอยู่ข้างใน
กำลังเดินขึ้นเขา ก็สิหอบแหน่จักหน่อยนะคะ
ผักไปคั้นส้ม
พาย่างไปเก็บผักมาแล้วค่ะ ถึงป่าแล้วนะคะ ใบกระเทียมป่าเฮานะคะ หรือบ้านเฮาก็ สิประมาณผักแป้นนะคะ กิน แล้วรสชาติจะคล้ายๆผักแป้นบ้านเฮานะ แต่สิเป็นใบใหญ่กว่า ก็จะใบ อ่อนๆนะคะ กินสดๆก็ได้ ลวกก็หวาน หรือจะคั้นเป็นส้มผักก็อร่อยนะคะ ผักอันนี้ ก็สิกลิ่นแรงกลิ่นเหม็น เวลาคั้นก็สิ มีกลิ่นเหมือนผักแป้นเฮานี่แหละค่ะ
กันจ้า
มาค่ะ มาเริ่มเก็บกันเลยนะคะ เอามีดจิ้มจิ้มลงไปเลยค่ะ ตัดตรงที่โคนอ่อนๆนะคะ
ของกินบ่ได้
แล้วเราก็สิมาเก็บหญ้าใบหญ้าออกจักหน่อยนะ ต้นก็สังเกตนะคะสิอ่อนอัวรัว ตอนนี้เพิ่งปลงใหม่นะคะ ต่อไปก็สิมีดอก ดอกก็ผัดแซ่บ ผัดใส่หมูใส่กุ้งก็สิอร่อยนะ ต้น ก็ผัดได้นะ หวาน มีมีรสชาติหวาน แต่จะกลิ่นแรงเวลา
ส้ม ส้ม
เฮาคั้นนะคะ กลิ่นนางสิออกหลาย
กินนำป่านำดง
พอคั้นเสร็จแล้วก็สิประมาณผักแป้นบ้านเฮาดีๆนี่เองค่ะ แซ่บ กินกับหมากพริกหน่วยนะคะ ปั้นข้าวเหนียวตุ้ยนะคะ เอาเก็บเก็บพี่น้อง ฟ้าวเก็บมาเก็บซอยกันเด้อนะคะ มาผู้เดียว ฟ้าวเก็บให้มันเต็มกะตา
อ่อนอัวรัวอยู่ คั้นส้มค่ะ ผักแป้นฝรั่ง
งามบ่คะพี่น้องต้น
หอม
บวบขาวนะกรอบ
ทั้งเหม็น
บางคนบ่มักก็สิว่าเหม็นนะ
คั้นส้มก็แซ่บนะกินเหมือนผักแป้นเลยค่ะลวกก็หวานนะคะ
แต่คนมักก็ สิหอม
กินสดสดกับส้มตำ
กินสดๆกับส้มตำก็แซ่บค่ะ
กับแจ่วก็แซ่บนะคะ
อร่อย อันนี้อร่อยมาก กินกับน้ำพริกลวกกินก็สิมีรสหวานอร่อย
ส้ม ส้ม
เอาเก็บพี่น้องเก็บฟ้าวเก็บสิได้ฟ้าวเมือนะคะ
กินนำป่านำดง
ฟ้าวเก็บให้เต็มตา เทิงเบาเทิงฝอยปาดเข้าไป เขี่ยใบไม้ออกก็ปาด พี่น้อง คิดยากบัดสิล้างนะ เมียฮอดเรือนก็สิล้างตั่วบัดนี้ ล้างออกดีดีล้างหลายหลายน้ำนะคะ เอาขี้เหงื่อ เอาใบหญ้าออกนะ พี่น้องรู้บ่ว่าอิหยังคือขี้เหงื่อ
ส้มค่ะ
บางคนก็สิบ่รู้นะคะคนสมัยใหม่
ผักแป้นฝรั่ง หอม
ก็สิประมาณนี้นะคะ
ทั้งเหม็น คั้นส้มก็แซ่บนะ กินเหมือนผักแป้นเลยค่ะ ลวกก็หวานนะคะ กินสดสดกับส้มตำกับแจ่วก็แซ่บนะคะ
เก็บไปนำฝอยไปนำนะพี่น้อง ยามใดสิแล้วง่าย อ้าว ย้ายหม้อง ปาดเอามีแต่กอใหญ่
ป่าทั้งดง
คันแม่นขึ้นหลายหนาหนานี่หนาปึ๊ดนะ มีดปาดเอาปาดเอาเป็นกอเป็นกอ ปาดแล้วก็สลัดสลัดออก อ้าว เสร็จแล้วได้ผักแล้วนะคะ
บ่ค่ะ
ได้ผักแล้วเราก็สิกลับบ้านกันย่างลงเนินเขานะคะ กลับไปถึงบ้านก็สิไปล้างนะคะ ชมบรรยากาศนะคะ